คุณกำลังฟัง CCC CloudCast Central ศูนย์รวมความรู้ด้านคลาวด์ในรูปแบบพอดแคสต์
สวัสดีครับ วันนี้พบกับ CloudCast Central หรือ CCC ศูนย์รวมความรู้ด้านข่าว ในรูปแบบพอดแคสต์ที่แรกและที่เดียวในประเทศไทย และเช่นเคยครับ พบกับผม ดร.ยาว อภิศักดิ์จุริยา CEO ของ NIPA Cloud ครับ ช่วงนี้หลายๆคนในวงการ tech ก็คงจะได้ยินข่าวที่ Broadcom เนี่ยปิดดีลซื้อกิจการของ VMware ได้สำเร็จมาสักพักแล้ว และแน่นอนครับว่าเรื่องนี้มี Impact ที่ใหญ่มากกับแวดวงเทคโนโลยีของเรา แต่จะเป็นทางบวกหรือทางลบมากกว่านี้ วันนี้ผมต้องจะพาคุณไปพูดคุยเกี่ยวกับมหากาพย์เรื่องนี้กันครับ แต่ก่อนจะไปฟังรายละเอียดวันนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง NIPA Cloud เพื่อที่จะไม่ให้พลาดพอดแคสต์ดีๆแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าคำคำเดียวที่จะ describe เรื่องนี้ได้ก็คือฝันร้ายที่กลายเป็นจริงครับ ถามว่าทำไมผมถึงพูดแบบนี้ ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ประมาณปีครึ่ง แวดวง tech ของเราก็ต่างพากันคาดเดาทิศทางผลลัพธ์จากการเข้าซื้อกิจการ VMware ของ Broadcom กันออกมามากมาย และเมื่อดูประวัติของ Broadcom ที่เคยเข้าซื้อกิจการ CA Technology ในปี 2018 และ Symantec Corp ปี 2019 แล้วเนี่ย จะเห็นได้ว่าผลกระทบที่ตามมาหลังจากโดน Broadcom เข้าไปซื้อแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นที่น่าพึงพอใจของเหล่าลูกค้ากันสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ยจะเจอว่าหลังจากที่ Broadcom เข้าซื้อกิจการ Symantec แล้วเนี่ย เขาหันไปโฟกัสแค่ลูกค้ากลุ่มสำคัญสำคัญที่มีอยู่ประมาณ 2,000 ราย และปล่อยให้ลูกค้าที่เหลือประมาณ 100,000 รายเนี่ยไปมองหาทางเลือกอื่นแทน และแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ loop แบบนี้จะเกิดขึ้นอีกกับ VMware เช่นกัน ก่อนอื่นต้องขอเล่า background ก่อนว่าดีลเนี่ยเริ่มขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคม 2022 เมื่อ Broadcom ประกาศแผนว่าจะ take over กิจการของ VMware ซึ่งก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าดีลเนี่ยเป็นหนึ่งในดีลเข้าซื้อกิจการที่มูลค่าสูงที่สุดของประวัติศาสตร์ของวงการ tech มูลค่ารวมสิ้นก็ 2 ล้านล้านบาทเลยทีเดียวครับ โดยดีลนี้ก็จะต้องเจอกับการตรวจสอบระเบียบที่เข้มงวดมาก รวมถึงการที่มีการสอบสวนจากหลาย ๆ ที่ ไม่ว่าจะเป็นยุโรป อเมริกา อังกฤษ และจีน เนื่องจากเขามีข้อ concern เกี่ยวกับผลกระทบของดีลนี้ จะมีต่อตลาดฮาร์ดแวร์และเรื่องอื่นๆอีกมากมาย แต่สุดท้าย Broadcom ก็ปิดดีลได้สำเร็จ เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2023 ที่ผ่านมาสิริรวมแล้ว เวลา ใช้ไปกว่า 546 วันหลังจากประกาศ ผมบอกเลยครับว่าการดีล Take Over ในครั้งนี้ได้สร้างการเปลี่ยนแปลงทาง landscape ของเทคโนโลยีระดับ Enterprise และส่งผลกระทบอย่างมากต่อทั้งบริษัท VMware ตัว Broadcom และแน่นอนว่ากระทบลูกค้าระดับ Enterprise ที่ใช้งาน Virtualization ของเขาเต็มๆครับ เรามาลองดูกันดีกว่าครับว่า Broadcom เนี่ย เข้ามาทำอะไรกับ VMware บ้าง เริ่มต้นในเชิง strategy ก่อนนะครับ เราจะเห็นได้ว่า Broadcom เนี่ยได้โยกกลยุทธ์มาโฟกัสที่ Global Enterprise เต็มตัว โดยเขาจะเน้นไปที่กลุ่มลูกค้าสำคัญสำคัญระดับต้นๆ ที่มียอดใช้จ่ายสูงมากๆ ซึ่งตอนนี้มีประมาณ 600 ราย เพราะลูกค้ากลุ่มนี้จะมีกฎระเบียบต่างๆ ที่ค่อนข้างเข้มงวด ไม่ชอบความเสี่ยง แล้วก็ไม่มีแนวโน้มที่เปลี่ยนผู้ให้บริการอย่างง่ายๆ ซึ่งกลยุทธ์ที่ Broadcom ใช้ในครั้งนี้ก็เหมือนกับที่เราเคยเห็นจากเคสการซื้อกิจการ CA Technology และ Symantec ในอดีตนั่นแหละครับ และแน่นอนว่าพอเขาโฟกัสแต่ลูกค้าระดับสูงแล้ว เขาก็ไม่ได้สนใจลูกค้ากลุ่มอื่นๆ ที่เล็กๆลงมา มากกว่า 100,000 รายแล้วครับ ตรงนี้ ทำให้เขาสามารถลดค่าใช้จ่ายในการ วิจัยและพัฒนาต่างๆ ที่จะเซิร์ฟลูกค้ารายเล็กๆลงได้ และได้กำไรเพิ่มด้วย แถมยังเอาเวลาไปโฟกัส เพื่อดูดเงินจากลูกค้ารายใหญ่กว่า 600 รายที่ผมบอกไปแล้วข้างต้นนะครับ การที่ Broadcom ไม่ได้โฟกัสที่บริษัทขนาดเล็กแล้วเนี่ยก็หมายความว่า Solution หรือฟีเจอร์หรือการออก Product ของ VMware ในอนาคตเนี่ย ก็จะไม่ได้ให้ความสำคัญหรือตอบสนองกับความต้องการของบริษัทเล็กๆได้ขนาดนั้นอีกต่อไป อย่างที่เห็นชัดๆนะครับ เริ่มต้นจากการที่ Broadcom เข้ามายกเลิกใบอนุญาต แบบถาวร หรือที่เราเรียกว่า perpetual license เพื่อบังคับให้ลูกค้าเปลี่ยนไปใช้ โมเดลใบอนุญาตแบบรายปีหรือ subscription แทน หากลูกค้าไม่เปลี่ยน ก็จะไม่สามารถต่ออายุข้อตกลงบำรุงรักษาหรือ MA ในปีนั้นๆได้ จนกว่าลูกค้าจะมาเปลี่ยน ซื้อใบอนุญาต subscription แบบรายปีแทน การเปลี่ยนแปลงเนี่ย ทำให้เกิดข้อ concern ที่เกี่ยวกับการต้องแบกรับราคาของโมเดล subscription และจากข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการของลูกค้าที่เราได้พูดคุยกันเบื้องต้นแล้วเนี่ย ก็มีการประเมินว่า ต้นทุนของโมเดลนี้จะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม ถึง 4 เท่าหรือ 400%เลยทีเดียวครับ อีกสาเหตุหนึ่งที่ Broadcom ทำแบบนี้ ก็เพราะว่าเขาต้องการรายได้ที่สม่ำเสมออยู่ตลอด ด้วยการล็อกลูกค้าให้อยู่กับ subscription model ให้ได้ และการเปลี่ยนแปลงนี้คงไม่กระทบ Enterprise ระดับใหญ่ ที่ใช้ VMware ใน Data Center ของตัวเองเท่าไหร่หรอกครับ แต่แน่นอนว่ามันเป็นการไล่บี้ให้ลูกค้ากลุ่ม individual และพวกธุรกิจขนาดเล็กเนี่ยต้องไปมองหาทางออกทางอื่นแทน พอมันเกิดเรื่องขึ้นอย่างที่ผมเล่าให้ฟังมาทั้งหมดเนี่ย หลายๆคนก็อาจจะถามตัวเองว่า แล้วต้องทำไงต่อ เรามีทางเลือกอะไรบ้าง สิ่งที่ต้องทำอย่างแรกก็คือว่า ลองไปบวกลบคูณหารต้นทุนของ VMware ที่ Broadcom ขึ้นราคามาก่อน เพื่อที่จะดูว่าตัวโมเดล Subscription แบบใหม่เนี่ย จะกินต้นทุนเท่าไหร่ และคุ้มไหมกับการลงทุน ถ้าดูแล้วคุ้มค่าก็ใช้ต่อก็ได้ครับ แต่ถ้าไม่อยากให้ Broadcom มาควบคุม Infrastructure ของคุณขนาดนั้น ถึงเวลาแล้วละครับ ที่เราจะต้องย้ายออกจาก VMware ไปหา Hypervisor เจ้าอื่นแทน น่าเสียใจนะครับที่คนจะต้องย้ายออกจาก VMware เหตุผลไม่ใช่เพราะมีตัวเลือกใหม่ที่ดีกว่า แต่เป็นเพราะ VMware กลายเป็นทางเลือกที่แย่ลง ในตอนนี้เราจะเห็นกันว่าคู่แข่งของ VMware เริ่มพากันเสนอ แพ็กเกจย้ายออกจาก VMware สุดพิเศษมากมาย แม้แต่ในประเทศไทยผู้ใช้ VMware ก็เริ่มพากันมองหาทางเลือกอื่น ไม่ว่าจะเป็น OpenStack Nutanix หรือ Proxmox เป็นต้น ลูกค้าหลายรายก็พยายามหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่มีลิขสิทธิ์หรือ Vendor Lock-ins และให้ความสำคัญกับซอฟต์แวร์ที่ไม่มีลิขสิทธิ์หรือพวก Open Source Solution มากขึ้นเรื่อยๆ แถมมีลูกค้าบางกลุ่มที่ต้องการทางออกที่เร็วและง่ายที่สุด ด้วยการหันไปใช้ Hyperconverged Solutions แต่อย่างน้อย ลูกค้า VMware ที่เรามีโอกาสได้พูดคุยเนี่ยทุกราย ก็กำลังประเมินทางเลือกและพิจารณาสิ่งที่พวกเขาไม่เคยคิดมาก่อน นั่นก็คือ อนาคตที่ไร้ VMware หากใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยและอยู่ในสาย System Integrator หรือ Software House Consulting แล้วกำลังหาทางออกทางรอดเหมือนกันเนี่ย ผมอยากที่จะขอชวน มาในงาน NIPA Cloud Partner Summit 2024 ภายใต้ธีมที่เราสร้างขึ้นมาเรียกว่า Open Cloud Life After VMware มาร่วมกันเรียนรู้และอัปเดตเทคโนโลยีล่าสุดจาก NIPA Cloud ในงานนี้เราจะเปิดโอกาสสำหรับ partner นะครับให้นำ solution ไปใช้กับลูกค้าของคุณ งานนี้งานฟรี ที่นั่งจำกัดนะครับ ลองคลิกดูรายละเอียดการลงทะเบียนด้านล่างนี้ไปใต้ลิงก์นี้นะครับ แล้วเราเจอกันในวันงาน